โอ้ไปทัดสะออนบ่พี่น้องเอ้ยลูกหลานเพิ่นหา
ถังกูน่ะมันจะได้กินได้
หาหอย
ไปลวกเหลือน้อยเดียว
เยอะเท่าไหร่
นะโอ้
พอผัดไหมหนูได้พอผัดไหมล่ะ
ขี้หมูไปดูมันเอง
ใส่เบิ่งดูแบง ได้จานหนึ่งมั้ง ได้พอสองจานป่ะเนี่ย
ได้จานหนึ่งแล้วโอ้ได้อีหลีติ
โอ้ยอย่าพ่อกับพ้องกัน
<laughs>
โอ้ยได้จานเดียว ไปหาไม่สั่น
เอ้า
ลองเปิดดู ไม่เห็นนะหนูไม่เห็นนะมันตกไปเมื่อกี้
หืม
น้องพันหาได้ไหมนั่น
ไหน
ได้อยู่ได้อยู่เยอะเลย
ไหนไหนดูสิ
ใส่ใส่เบิ่งดู
พวกนั้น
ป้า
โอ
มันหล่น
คือเก่งแท้
้
ไปหาให้มันเต็มถุงจังเมียบ้าน
เขา เขาเรียกว่าหอยอะไร
อยากยืมอุปกรณ์เขามา
ได้ป่ะนั่นเออนั่นโอ้นั่นไงไปใส่ถุง
โอ้คือคือคือแต่ละเหรอน้องพันธุ์เนี่ยเอาไหมรู้หน่อย
พันได้บ่
เออ
บอกแม่ดิได้ไหมนี่
ได้อยู่แบงค์ค่อยใหญ่
หอยแมงภู่
ไม่รู้
โอ
หอยแม้ลงภู่
หอยเออไหนหอยแมลงภู่อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไม่รู้เอี้ยงบอก
ไปนี่ไง หอยอันนี้
หอยกาบ
หอยลาย เอาไปใส่ถุงไป
หอยลาย
เอาไปใส่ถุงไหม
โอ้
เอาไปใส่ถุงเอาไปใส่ถุง
เดี๋ยวค่อยล้าง
เออไปใส่ถุงก่อนไป
โอ้
โอ้ยได้ผัดหอยลายหอย
หมานอยู่พี่น้อง
อันหน่วยไงดี
<laughs>
เจ้าเบิ้ง เจ้าเบิ้งจะเห็นไหมต้องลองปะ